เกิดจากพี่น้องศาลตำบลและทุกคนที่มาเที่ยวงานลิเกถุงยังชีพ อย่าลืมวันที่ 23 มกราคมนะครับ ลิเกถุงยังชีพซีซั่น 2และก็หมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับวันที่ 25 พัก1 วันนะครับ
กำลังจัดสรรปันส่วนครับผม
พัก1 วันนะครับปีหน้า 69
ไม่ได้คิดว่าให้ คนละลัง
อ๋อ ครับ คนเกิน แต่ถ้าเหลือมาวัด
ไหนอันไหนยังไม่ได้
เคยดูนี่เราเขียนให้เขาแจกบัน บอกปกครองบอก เขาอาจจะได้น้อยไงเพราะว่าตำบลทางอำเภอ เราไม่ได้ยืมรถเข็นเขาทุกที
นี่นะ
นี่
จะใส่ไรนะหมอบ้าน
ขณะนี้ครับปกครองได้ล้อมกระสอบข้าวไว้หมดแล้วนะครับ เมื่อสภาพของแท้ครับ ล้อมกระสอบ
หมอบัน
ล้อมกระสอบ
ทำไม
โอ้มาเพื่อ
ใส่ไปตรงไหนครับหมอบันนี่
นี่
อ๋อ ยกเลยหามเลยนะ
เอาก็นอนนี่เขานอนตรงไหน
โอ้ ฮะ เออมันก็เท่ากันหมดเลยครับ หมอยันข่าวในต้องแบ่งอีกไหมนี่
อนามัยละถุงก่อน
อนามัยละถุงอ๋อ อนามัยละถุง
มี17แห่ง
หมอจะ กระสอบข้าวมีเหลือนะกระสอบเปล่าอยู่ด้านข้างแบ่งอีกยังได้ แบ่งอีกยังได้นะกระสอบเปล่ามีนะ ถ้าไม่ลงตัวกระสอบเปล่ามี
ลงเหลือ
ลงไหมนี่ลงตัวไหม อนามัยละถุงใช่ไหมครับ
อันนี้อนามัยละกี่ถุง
อนามัยละถุงอ่ะ
อนามัยละถุง
ใช่น่าจะใช่
นอกเองนอกเอง
เดี๋ยว หมอเต้เห็นคนแบกแล้ว หมอบีหมอบี <laughs> หมอบีคนแบกใคร
เดี๋ยว
เออ
22ใช่ไหม
ฮะ
22มันมี17มันจะได้โซนละ5ถุง
ครับ อ่าฮะ
แล้วลำเหลืออีก1ถุงให้อำเภอ
อ่า
ครบ
อ่า อนามัยละถุงใช่ไหมครับเนี่ยอนามัยละถุง
โซนละ5ถุง
โซนละถุง
ไปแบ่งกันเอาเองแล้วเหลือ1ถุงให้อำเภอ
อ่า
จบ
เท่ากับว่า
ไม่งั้นแบ่งกันไม่ได้หรอก
เท่ากับว่าคนละ4 ถุง
อ่า
มัน
โซน
ถามพวกเรามี17ไง17แต่ว่าเขาให้กี่กระสอบ20 22ก็ให้แห่งละกระสอบไปเลยแห่งละกระสอบมันเหลือ5ก็ให้เพิ่มไปอีกโซนละถุงอีก4ก็เหลือ 1ให้อำเภอ
เหลือ <laughs> โดนแล้วโดน เอาเราถุงหนึ่ง
เดี๋ยวไปเอารถขึ้นมา
เนี่ย <coughs>
เต้เอากองในกองนี้ก็ได้มั้ง
เอากองไหน
อันนี้ของเราอันนี้เราไปกระสอบหนึ่ง
เออ กระสอบหนึ่ง
รอรถขึ้นมา
ไหนหลักใหม่ผมดาวมาจากถุง
แห่งละถุง
แห่งละถุงเอาหมอบีใหม่ผมตรงนี้นี่นี่ฮะ
วางไว้นี่วางของไว้เป็นโซน
นี่ เป็นโซนนี่
มันจะมีกองกลางโซนละ1กระสอบ
กองกลาง
ใช่แต่อนามัยหนึ่งอาจจะได้หนึ่ง
หนึ่งกระสอบ
กระสอบแล้วโซนนั้นก็จะมี
เหลืออีกเป็นกองกลาง
ให้ไปตัดแบ่งกันเอง
ไปจริงเอาละเด้อนี่แหละ
<laughs> บรรยากาศครับผม
สตอไป
ได้แล้ว
หรือเราถือไปก่อน
เหลือแต่อันนี้
อันนี้ต้องขับรถขึ้น ไม่ก็ต้องใช้รถ สีไม่ได้ปิดรถเนาะ
ไม่ได้ปิดครับไม่ได้ปิด
นี้เราของเราไปก่อน
ครับ
ไอ้
ได้
ของให้ผม
ได้ครับผมซื้อได้ ไปเลยครับ
แต่ว่าก็จะแบ่งกันตาม
ใส่ได้สีไอ้ใส่บักเก้เลย
โอ้โห แล้ว ครับ
ข้าวสาร ขยับรถไปได้หรือว่า
เดี๋ยวค่อยขยับเราค่อย เดี๋ยวขยับขึ้นก็ได้ครับ หรือจะใส่รถไอ้นั้นมามาติ เอารถเข็น มีรถเข็นไหมครับ โอ้นี่
ต่อที่เรียกออกนะ ไปใส่ ระวังรถนะยังมาแล้ว
ฮะ
ไม่ล่ะ แต่เขาแจกไปแล้วบูแกนอ่ะ เขาแจกแล้วคนละซิ ไปเอาอ่ะ เองมาแจกยังไม่หมด ไม่ได้แต่เขาแจกไปแล้วบางทีมันไม่มีเห็นมันเลยมันถึงไปแล้ว